สวัสดีครับคุณผู้ชม กับข่าวล่าสุดของน้องเบลล์นิภาดา ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่ประสบอุบัติเหตุขณะอยู่แยกไฟแดง จากโพสต์ล่าสุดของน้องเบลล์นิภาดาได้โพสต์ว่า เกือบยังแต่ซื่อน้อและยังระบุอีกด้วยว่า 10 ล้อฝ่าไฟแดง และจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ คือสภาพรถอยู่บนเกาะกลาง และน้องเบลได้มาตอบคอมเมนต์ว่า หนูไม่เป็นไรค่ะ แต่รถข้างหลังไปหมดเลย ทั้ง FC และศิลปินหลายท่านได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความเป็นห่วง และน้องเบลปลอดภัยดีนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแยกหนองเรือ ซึ่งเป็นแยกไฟแดงที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ตรงจุดนี้ และฝากเตือนสำหรับผู้ใช้สัญจรบริเวณนั้นเป็นประจำให้ระมัดระวังในการสัญจรตรงนั้นด้วยนะครับ และ FC ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้วางใจได้ เพราะน้องเบลปลอดภัยดีนะครับ หากมีข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ